ค่ะสวัสดีค่ะชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะวันนี้ติ๊กแสนเจริญแทรคเตอร์ก็จะพามา ชมรถอีแตนนะคะที่ร้านก็ตอนนี้ทำรถอีแตนอยู่ รถไถยังไม่มีเข้ามานะคะ วันนี้ทางร้านก็ได้มีการจัดส่ง รถอีแตนหกล้อดัมนะคะคันนี้ ก็ ขอขอบพระคุณ คุณแม่ที่ขอนแก่นมากนะคะ ที่ได้รับชม ช่องติ๊กเจริญแทรคเตอร์ก็มีรถอีแตนให้ชมคุณแม่ก็ชอบนะคะ ก็ได้ โทรมา สั่งเลยนะคะให้จัดส่งให้เลยนะคะ วันนี้ ก็ได้เอารถขึ้นจะได้ทำการจัดส่งให้คุณแม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นอีแตนหกล้อดำคันนี้นะคะเครื่อง จะเป็นเครื่องยนต์เครื่องอีซูซุหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะเป็นดัมเสาอากาศ คุณแม่ก็เอาไปขนข้าวขนมันได้เยอะเลยนะคะขนอ้อยได้เยอะเลย ก็ทางร้านก็เช็คเบรก ใส่ปั๊มเบรกให้ใหม่นะคะเบรกนี้อยู่อย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะ ทำการจัดส่งให้คุณแม่พรุ่งนี้เช้านะคะ คุณแม่รอรับได้เลยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ไว้วางใจ ที่ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ อยู่ที่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะบ้านหนองกวางทอง ก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็รู้จักดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านก็รู้จักดีก็ มีสินค้า ให้ดูให้ชมนะคะ ชอบตัวไหนก็ มาเลือกดูมาชมก่อนได้นะคะหรือจะดูทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะทางร้านก็จะรีวิวให้ดู ถ้าลูกค้าสนใจก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมสั่งจองได้นะคะ ก็จะ ทำการจัดส่งให้ ขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะที่ไว้วางใจทางร้าน และขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่โทรเข้ามาติดตามสอบถามสินค้าทางร้านของเรา ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่ะมาดูอีแตนคันนี้นะคะสีเขียว คันนี้เป็นหกล้อดำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ไม่ดำนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีป๋ามาชม ที่ร้านนะคะขอบพระคุณป๋ามากๆนะคะ ป๋าก็มารับสินค้า ที่ร้านนะคะ ค่ะอีแตนคันนี้เป็นหกล้อไม่ดำนะคะ สีเขียวคันนี้ก็พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ก็ ทำสีเสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดส่งนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบแบบนี้ สวยๆ เครื่องเป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้ไม่ดำนะคะเป็นสตาร์ทสตาร์ทกุญแจก็ได้สตาร์ทมือก็ได้นะคะ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะคะเครื่องนี้ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คันนี้ก็พร้อมจัดส่งได้เลยนะคะคันนี้ สวยๆ ก็คัสซีหน้าใหญ่มากเลยนะคะประมาณหน้าห้า ทับทับด้วยไม้นะคะ หน้าห้าหน้าหกนี่แหละค่ะทับไม้ ซับซับด้วยไม้อีกรอบหนึ่ง คัสซีหน้าใหญ่มากนะคะ ค่ะลูกค้า ท่านไหนสนใจก็มาดูมาชมมาขับก่อนก็ได้นะคะเป็นคอกไม้สูง สูงเมตรเก้าสิบนะคะ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ความยาวรถอีแตนคันนี้ แล้วก็ความกว้างก็จะอยู่ที่เมตรเก้าสิบค่ะ ความกว้างเมตรเก้าสิบนะคะ ก็ที่ร้านก็ได้เช็คเบรกเช็คไฟตกแต่งให้อย่างสวยงามเลยพร้อมใช้เลยนะคะ ค่ะแล้วเขามีคันนี้อีแตนหกล้อ คันนี้อีแตนอีแตนกลางๆไม่ใหญ่มากนะคะคันนี้ เป็นหกล้อไม่ดำนะคะ คอกไม้ก็ทำสีให้เสร็จเรียบร้อยเช็คเบรกเช็คไฟ คันนี้ก็ราคาเจ็ดหมื่นแปดพันนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน ทำสีให้อย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นเครื่องคูโบต้าสิบเอ็ดแรงค่ะ เครื่องคูโบต้าสิบเอ็ดแรง ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะคันนี้คุณลูกค้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ยางล้อรถคันนี้นะคะก็จะเป็นขอบ ยางหน้าจะเป็นอยู่ยางหน้าจะเป็นขอบสิบห้า ยางหน้าจะอยู่ที่ขอบสิบห้ายางหลังอยู่ที่ขอบสิบหกนะคะ รถ หกล้อคันนี้ คัสซี มีสโลสโลกลางด้วยมีสโลด้วยนะคะ คัสซีหน้า หน้าสี่ทับหน้าสาม ประมาณนี้นะคะ ช่วงล่าง ก็แข็งแรง ทนทานนะคะ ลูกค้าก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะคะ ร้าน ช่อง YouTube จะเป็นช่องของติ๊กเจริญแทรคเตอร์นะคะ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ รถเกี่ยวก็มีนะคะรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ดี ซี หกสิบ คันนี้ก็เช็คสภาพเรียบร้อยก็พร้อมส่งพร้อมจำหน่ายเลยนะคะคันนี้ รถเกี่ยวนี้ก็ราคาหนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทนะคะรถเกี่ยว ก็ลูกค้าก็ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะมาดูที่ร้านได้ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่บ้านหนองกวางทองค่ะ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็มีสินค้าหลายอย่างเลยนะคะ มีรถเกี่ยวรถอีแตน รถไถก็ยังไม่ได้เข้ามานะคะ รถเกี่ยวก็พร้อมใช้เลยนะคะ เป็นรถ ดี ซี หกสิบ คูโบต้า ดี ซี หกสิบ พร้อมเกี่ยวแล้วนะคะคันนี้ เช็คสภาพเรียบร้อย คันนี้ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะคะ คุณลูกค้าก็มาชมดูได้นะคะ มาลองขับดูได้ ก่อนตัดสินใจนะคะ อีแตนคันนี้ ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่อิสราเอลมากนะคะ ก็ได้ ติดตามรับชมดูทางช่อง YouTube ก็ได้โทรมาสอบถามแล้วก็ได้สั่งจองไว้นะคะ ทางร้านก็ได้ทำแบบที่ลูกค้าสั่งนะคะ คันนี้เป็นอีแตนสี่ล้อ เครื่องคูโบต้าสิบเอ็ดแรง ลูกค้า เอฟ ซี จากอิสราเอลนะคะ ก็ชอบ ทางร้านก็ทำให้แบบที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ช่างผู้ชำนาญนะคะที่ร้านจะมีช่างทำ เช็คเบรกเช็คไฟ ทำให้เรียบร้อย อีแตนคันนี้ เป็นอีแตนดัมนะคะสี่ล้อดัม ตอนนี้ก็ทำสีอยู่นะคะลูกค้าก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมสั่งจองก่อนได้นะคะ ช่างสีกำลังทำสีให้สวยงามนะคะ ช่างสีประจำที่ร้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากให้รถสวยๆ ก็ บอกทางร้านได้นะคะจะเอาแบบไหนก็สั่งได้นะคะ ช่างก็จะทำให้ คันนี้ยังไม่ยังไม่มีเจ้าของ คันนี้เพิ่งจะได้มานะคะยังไม่มีเจ้าของสั่งจอง ก็เป็นสี่ล้อดำนะคะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องอีซูซุ เป็นเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์คันนี้ ช่างสีก็ทำสีให้สวยงามอยู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ เครื่องอย่างเฮือตาโอเครื่องยนต์เครื่องอย่างเฮืออีซูซูหนึ่งหนึ่งศูนย์ปะ เครื่องยนต์โอ้ยหรือว่าเครื่องยนต์แปดเจ็ด เครื่องยนต์แปดสิบเจ็ดแรงเครื่องยนต์แปดเจ็ด พอทำสีเสร็จแล้วก็จะไปทำไฟเดินไฟเช็คเบรกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะได้ทำการ จัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งจองได้นะคะแต่คันนี้ยังไม่มี ลูกค้า สั่งจองนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ ค่ะที่ร้านก็มีรถอีแตนสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็มีผานมีโรตารี่ อยู่นะคะถ้าท่านไหนสนใจอยากได้ผานไปใช้งานก็มีนะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็ ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ทำปรับสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่าน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ติดตามรับชมอยากได้รถสวยๆไว้ไปใช้งานก็โทรมาหาที่ ติ๊กเจริญแทรคเตอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ